วันที่29กุมภาพันธ์2559กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้จัดงานจับคู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยางโดยได้นำผู้ซื้อต่างประเทศจำนวน147บริษัทจาก28ประเทศได้แก่จากจีนอาเซียนตะวันออกกลางแอฟริกายุโรปและอเมริกาเหนือมาเจรจาธุรกิจกับผู้ส่งออกยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางของไทยอาทิยางล้อถุงมือยางไม้ยางพาราหมอน และที่นอนยางพาราชิ้นส่วนยางยนต์ที่ทำจากยางจำนวนรวมทั้งสิ้น109บริษัทโดยโครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองสืบเนื่องจากโครงการจับคู่ธุรกิจการค้ายางพาราและผลิตภัณฑ์ยางที่จัดขึ้นเมื่อวันที่23กระกฎาคม2558ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งในครั้งนั้นมีผู้ซื้อจากต่างประเทศจำนวน58บริษัทจาก17ประเทศเดินทางมาร่วมการเจรจาก,การค้า ภายในงานได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ M.O.U จะซื้อขายยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางรวมทั้งสิ้น8ฉบับประกอบด้วย 1. ยางแทงจำนวน100,000ตัน 2. ยางแผ่นรมควันชั้น3จำนวน50,000ตัน 3. น้ำยางคนจำนวน50,000ตัน 4. ไม้ยางพาราจำนวน22,000ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด40ฟุตซึ่งเป็นปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดิม ที่เคยส่งออกอยู่ปีละ48,000ตู้คอนเทนเนอร์คิดเป็นมูลค่าส่งออกที่เพิ่มขึ้น9,500ล้านบาทห้าหมอนและที่นอนยางพาราจำนวน1,000 0ชิ้นเป็นการซื้อขายตามการลงนามบันทึกความเข้าใจ (MOU) โดยมีกำหนดส่งมอบภายใน1ปีคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น17,500ล้านบาทนอกจากนี้ มีการซื้อขายผลิตภัณฑ์ยางและยางพาราธรรมชาติอื่นๆที่เกิดขึ้นภายในงานอีก2,160ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าการซื้อขายระหว่างการเจราจาการขา้าในงานจับคู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยางมีกำหนดส่งมอบภายใน1ปีรวมเป็นมูลค่าทั้งสิน้น19,660ล้านบาทในบริเวณงานยังได้มีการจัดทำนิทรรศาการยางพาราไทยเพื่อแสดงให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศที่เดินทางมาเจราจาการค้าได้เห็น ด้รับรู้ถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมยางพาราของไทยตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำอาทิประเทศไทยมีการบริหารจัดการการปลูกต้นยางพาราอย่างเป็นระบบและยั่งยืนและถูกต้องตามกฎหมายป่าไม้สากลน,นอกจากนี้มีการนำเสนอนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ยางพาราใหม่ๆอีกด้วยในวันต่อมากระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้ซื้อจากต่างประเทศกว่าร้อยรายไปเยี่ยมชมธุรกิจที่ผลิตยางพาราชั้นนำของประเทศไทย ได้แก่บริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชนบริษัทกรีนฮูด1993ากจำกัด MTK จำกัดและนิคมอุตสาหกรรมหลักชายเมืองยางในจังหวัดระยองเพื่อให้นักธุรกิจเหล่านี้ได้เห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมยางพาราไทยและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ซื้อรวมไปถึงเป็นการชักชวนและเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทยซึ่งจะช่วยเพิ่มการใช้ยางพาราในประเทศได้สูงขึ้น โดยในเบื้องต้นมีบริษัทจากจีนหลายรายให้ความสนใจในการลงทุนในนิคมอ,อุตสาหกรรมหลักชัยเมืองอยางณจังหวัดระยอง